เออผมก็ลองโหลดเกมหนึ่งมา เกมนี้มัน เสียเงินเลยเว้ย ผมก็จะลองเล่นดูเกมทอราเรีย เขาบอกยาก นี่ อี พี หนึ่งนะ โอแค่วันเดียวพอสร้างบ้านให้ได้ก็พอมั้ง ไม่รู้ มาสร้างห้องไว้แล้วแหละ รอมันโหลดก่อน ยังนาน ไม่นานเท่าไหร่หรอกโทรศัพท์ผมช้าแล้วมั้ง เอาละเอาทำไมมองไกลอย่างวันเนี้ย เออซูมซูมนิดนึง ผมก็จะตัดไม้ก่อนนะเพราะว่า ผมจะแค่สร้างบ้านก็พออีกวีหนึ่ง เออสร้างบ้านให้ได้ก็พอ ก็ตัดไม้ไปก่อน ตัวที่อะไรเนี่ย อืมผีเสื้อ ฆ่ามันจะได้อะไรมัน อืมไม้สักสองสามต้น ตัดช้าอยู่นะว่า แต่ก็เร็วกว่า Minecraft อยู่ เฮ้ย ไม่ได้สิ เท่ากันกับ Minecraft ผมก็ว่าสองเกมนี้ก็สนุกเท่าๆกันนะ Minecraft ทอราเรีย ถ้าตื่นเต้นดี ผมก็เห็นเขาเล่นเนี่ยเลยอยากลองเล่นบ้าง เอาละได้ไม้ละ โอ้ย ตัวเฮียลองตีดู แล้วมันวางยังไงเนี่ย อ๋อ เอา เออวางมั่วก็มั่วๆไปเลย วางยากเล่นในมือถือ อ๋อแบบนี้ อ๋อสวัสดีใจ อืม ในพื้นแล้วก็ต้องมีกำแพงโอ้ยยังใหญ่ไม่พอ เฮ้ยตัวนี้ก็กวนจังเลย กวนตีนใช่ไหม อืมสร้างกำแพง เอาแล้วมัน <laughs> มาอีกแล้วตัวนี้ เออยิงมันเพื่อน เล่นกับเพื่อนได้นะ ผ่านฮาร์ดสปอร์ตปกติเลย แต่นี้ไม่ใช่เพื่อนนะ เขาไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรช่าง บันไดจะได้ขึ้นได้ ขุดยังไงล่ะเนี่ย เกินมา อ๋อ เละมาก คราฟของตรงไหน นี่ผมจะทำเพื่อ วางประตู โอเคเหลือประตู รับของก่อนเอาไม่ใช่ตรงนี้นะ กระเป๋า นี่ไงโต๊ะ ไม่คราฟได้เท่านี้โต๊ะรอโต๊ะ ได้โต๊ะที่ กดยากกดเย็น นี่ไงประตู ตูเอากดไม่ได้ เออเลื่อนโทรศัพท์นี้ หาได้โต๊ะ ครับประตูได้โต๊ะ ไม่ไม่เอาไปโดนปุ่มนี้ปุ่มมันเล็ก มันเล็กกว่าปุ่มอีกตอนนี้ ทำกำแพงไว้ตรงนี้ประตูเล็กๆนะ โอเคสวย มีไฟต้องมีไฟต้องมีไฟ แปะโอเค บ้านเรามันขาดอะไรหรือเปล่า ตัวนี้มันไส้ ชั้นใต้ดินไงเออทำห้องใต้ดิน โอเคปิดไปด้วย ฝั่งผมวางชั้นใต้ดินก็ เอาจริงดิมืดชิบหาย ปิดไฟหน่อยแล้วกัน แค่นี้ก็พอแล้วละมั้งเนี่ย เราจะขึ้นยังไงเราขุดขึ้นก็ได้ปะ นี่คือต้นดอกทานตะวันอันล้ำค่าของเรา เฮ้ย โอ้ยไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวใส่ไหม โอเคเป็นบันได เดี๋ยวปลูกต้นทานตะวันคืนกัน สลามนี่ก็กวนตีน ตุบเลยเด็ก อืมหัวชนอีก เดี๋ยวฆ่าสลามครับ มันไม่มีทางข้ามไปเราต้อง สร้างสะพาน เออ นี่นี่ ไม่พออีก นี่ สลามตัวนี้มันทำอะไร เราจะต้องทำประตูอีกด้านหนึ่ง ใครจะไปโดดข้ามบ้าน ขอก็ไม่มี เอามืดแล้วเหรอ จะสร้างบ้านกันมืด เกินไป รู้ว่า เอ ไอ ไปไหนแล้ว อืม จอห์นนี่ ทำประตูด้านนี้ครับ ก็ อืม ขี้เกียจเลยกู ตกลงมาอีก ประตู โอเค จบแค่นี้ โอเค ก็ ขอจบคลิปแค่นี้แหละ โอเค บ๊ายบาย